สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ที่รักและชื่นชมในการเลี้ยงไก่แจ้นะครับ มื้อนี้ผมก็มีไก่แจ้มานำเสนอครับ เป็นไก่แจ้สีขาวครับ ตัวผู้สีขาวครับ เป็นไก่ขากลางนะครับ กลางกลางสั้นครับ กลางไปหาสั้น แล้วก็มีไก่เป็นไก่เพศเมียครับ เป็นสีครีมเนาะ สีครีมครับ แล้วก็อีกคู่หนึงจะเป็นสีทองหางดำนะครับ สีทองหางดำแม่เป็นสีครีมหางสีสีเทาน้ำตาลนะครับ นี่แหละครับ เป็นไก่สองสองคู่นะครับ ที่ผมจะปล่อยครับ เป็นไก่เลี้ยงฟอร์มปล่อยสวนนะครับบ่แม่นไก่ฟอร์มประกวดนะครับ เลี้ยงปล่อยสวนไว้ถ้าเบิ่งเล่นนะครับ ไก่อยู่ทางอำเภอพังโคนนะครับอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ผมเน้นมารับเองนะครับ ผู้ใดสนใจเอาไปอุปการะเลี้ยงดูก็มารับได้นะครับ อยู่อำเภอพังโคนครับ ไก่พร้อมไข่แล้วนะครับ พร้อมไข่พร้อมผสมแล้วครับก็ฟอร์มกับประมาณนี้แหละครับ นี่แหละครับ หางตั้งนี่แหละครับ หงอนงามครับ หน้าสวย พร้อมไข่แล้วครับ มาก่อนได้ก่อนแล้วครับ มาช้าก็ได้ทีหลัง <laughs> หยอกครับหยอกหยอกอันนี้หยอกสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับก็ขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ